ดักมาจ้าล็อกไหมโอ้โหดูดิ ยิงปุ๊บล็อกปั๊บอ่ะโอ้ ultimate ultimate เรเดอร์ เวอร์ เวอร์มากเฮ้ย คอนดอว่ะ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ โอ้โห เวอร์มากครับผม ดูล็อกเลยจ้า โอ้โห เสร็จครับ เสร็จครับผมเฮ้ยเซตนี้มันแรงเวอร์จริงว่ะ เวอร์ยานแม่ลงไปครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วล่วงครับผม โอ้โหนี่คือเรายังไม่ได้ใช้ skill ด้วยนะ เอาจริงเอาจริง แต่ไม่มีใครเกิดเลยว่ะ เกินอ่ะอยากได้ <laughs> ใช่ปะเน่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 อุ้ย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 อะไรวะข้างหลังข้างหลัง วาบ โอ้โห เพื่อนรับกระสุนไปเดี๋ยวเราไปหาตรงนี้ดีฝ่า ไปจ้า เวอร์เปล่า คอนดอคอนดอคอนดอโด อะไรจะขนาดนี้ครับ โอ้ my god เวอร์ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น skill พอรอก่อนรอก่อน ไปครับ อุ้ยเมาเลอร์ ล็อกดิล็อกป้ายันแม่ซ้ำด้วยครับ แล้วโอ้ย reload ทั้งคู่เลยนะ เสร็จครับ ซีซีด่ะซีซีด่ะ โอ้ย น่ากลัว โอ้ย reload โอ้ยโอ้ย หายตัวก่อนหายตัวก่อนไม่ไหวจริงๆว่ะ เสร็จป่ะโอ้โห เน่เน่ล็อกแตะปุ๊บล็อกปั๊บแตะปั๊บล็อกปุ๊บตุยเลยทันทีบ้าบอ เฮ้ยเฮ้ยนี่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 ดักเลย มันไฟมันไฟครับ จัดไปดีจัดไปดี <laughs> โอเค เฮ้ยอันนี้คือเราแต้มที่เสียคือเราคนเดียวใช่ไหมเนี่ยโอ้โหชีวิต โอเคโอเค อ่ามา raptor มาอีกแล้ว raptor มาอีกแล้ว raptor มาอีกแล้วล็อกจึ๊ก วาย โดนด็อกโดนล็อกครับ สอง หนึ่ง จัดมา โอ้โห ก็เอาดิส่วนได้เอาให้เรียบร้อย โอ้ เซตนี้เวอร์เพื่อนๆ เอาได้นะทำตามได้นะเซตเนี้ย เวอร์วังอลังการพลังโคตรๆ เฮ้ยนิดเดียวเหมอ เร็ว เหมือนไม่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 โดนว่ะ ไปครับไปแล้วไปแล้วเบื่อแล้ว deathmatch ผมเบื่ออย่างเงี้ยชอบแอบกัน เราก็ลุยดิ เฟสชีฟจ้า เปิดเปิดเปิด เสร็จดีครับ อาชาชาเราก็ไม่ออกสิจะออกไปทำไมเรา มาเฮ้ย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 อะไรวะ อะไรวะ โอ้โห เวอร์ไหมเพื่อน เราเล่นเองยังตกใจเลยนะเอาจริง คือเราก็ไม่คิดไว้ว่ามันจะแรงขนาดนี้ นึกออกไหม เวอร์ มุดครับมุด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  โอ้ยไม่ได้ว่ะผมว่ามันดูเวอร์ไปอ่ะ หืมไททันเหรอ เอ้นี่แหละ แอบครับแอบครับแอบก่อน จะกลัวอะไรพูดอังกฤษไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ใจเย็นแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปคุยด้วยนะครับ เบอร์ซาเลีย วู้ ลองดูครับ ตอนแรกผมเล่นจบมาไว้ผมทำออกแบบไปอยู่ร้านเสื้อยืดที่ประตูน้ำ ภาษาอังกฤษงูงูปลาปลา snake snake fish fish ก็เอาตัวรอดมาได้โดยบอก I don't know <laughs> แต่จริงภาษาดีถ้าเกิดรู้ไว้ก็ใช่ว่านะเว้ยดีดีกว่าไม่รู้ไง เฮ้ยมันใช้ไอ้นี่ดีกว่าตาทิพย์เหรอ ของเราของเรา โอ้ยโอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว มันเล่นเราแล้วเฮ้ยมันอึดเว้ย อึดว่ะอึดเว้ยอึดเว้ยเสร็จครับไม่ใช่ด้วย assist ยังไม่ได้เลยโอ้โห ฮัลโหล โอ้โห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 อินทราครับ หายตัวดิ เฮ้ยมันเร็วกว่าดักอีกเหรอ เฮ้ยอันแน่อันแน่ โอ้ยโคตรแสบเลยโดนยก เอาไปก่อนจ้าอันนี้ใช่ไหมหิวเลือดก่อนครับ ขอเพน <laughs> เพนเข้ารูก่อน มันได้ยกไม่ได้ โอ้โหล็อกแล้วล็อกอีกล็อกแล้วล็อกอีก เสร็จครับ จัดมานะ ดักครับเฮ้ยไม่ใช่ดักลาวนา ลวงเฮ้ย โอ้ no no sir no sir ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนลูกล็อกไว้ก่อนลูก สองหนึ่ง จัดมา จัดมาดิจัดมาดิ มันเล่นเราแน่มันเล่นเราแน่ ล็อกไว้ก่อนว้ายโดนล็อกอีก <laughs> นี่คนละชุดคนละชุด โอ้ หายตัวครับมาลุยต่อ โอ้โหจวดยันแม่ซ้ำด้วย ป้าบเสร็จครับผม โอ้ยยอยอ ล็อกไว้แม่มันล็อกดีเนาะ <laughs> โอ้เฮ้ยหายตัวไม่ทันจริงเหรอ โอ้โหไม่ทันเสาเลย ไปดีฝ่า อย่าบอกนะว่ามาเป็นแคน โอเค โยกมาฝั่งนี้ครับ มาช่วยเพื่อนฝั่งนี้ดีกว่า แหมมันน่าโดนว่ะ เวอร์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 โดโดสองสอง <laughs> เฮ้ยดักเหรอ ลาวนาครับ เฮ้ย โอ้โหเติมเลย เสร็จ วู้ เฮ้ยเชลยานแม่ลงไปจ้า วาร์ปกลับมาจุดเดิมครับ หิวเลือดหิวเลือดจริงๆอะหิวเลือด ไอ้ตัวนี้ครับ อีกนัดเดียวเท่านั้นปาบปาบเสร็จ ไป เฮ้ย ultimate ultimate ลูกซองไอ้ ultimate เป็นไอ้อะไรวะออร์แกน <laughs> เราย้ายฝั่งครับ สวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาตลบหลังตลบหลัง ตื่นเต้นมากดูย้อนหลังเลย เดี๋ยวมาสุดยอดบิว วันนี้เราชนะว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมันวับเฮ้ยนี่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 มันล็อกเป้าล็อกเป้าไม่ทันล็อกเลยไปซะแล้ว จะเปลี่ยนเป้าทำไมวะ อู้เด้งเด้งเด้ง โอเคครับโอ้ ไอ้นี่เหรอยิงเราอยู่นั่นน่ะเสร็จ ไอ้ดัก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  โอเคหิวเลือดครับเข้ามาใกล้ขึ้นด้วยมา ยันแม่ซ้ำด้วยครับ เสร็จเลยวู้ฮู้ <laughs> ดีว่ะเฮ้ยเฮ้ยเมาเลอร์ โอ้ยติดติดไปละเพ่นละ เรียบร้อยครับ เพนจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอีก สกอร์เปียนเหรอ ไอ้นี่อีกเหรอเฟนเลีย ต้องเจอของจริงเปล่าวะ อุ้ย เฮ้ยเมาเลอร์ไม่เห็นเราปะ จะเห็นเราไหมอะ น่าดักดักเห็นดักเห็นว่ะโอเคครับเห็นก่อนละ ไปลองดูดักดิ อ้าวคุณแทมขอบคุณครับนี่ซื้อของในเว็บช็อปอุ้ย อุ้ยโดนล็อกใครล็อก โดนยกด้วย เสกไอ้ดักดักดักเสร็จ วู้ <laughs> ทอมตัวจี๊ดไปเลยทิ้งทิ้งป้อมไว้ที่บ้าน เฮ้ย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 จะเอามันจะเอาโดนไปดิ ไปไปไปจี๊ดแล้วจี๊ดแล้วจี๊ดแล้วไปครับ โอ้โห สุดปากสุดปาก โอเคเดี๋ยวเรา เฮ้ยเสากลางว่ะ เดี๋ยวครับไปกันลุย เอาเด้ก็เอาเด้เอาเด้ ปืนพี่มันแรงว่ะ เฮ้ยเมาเลอร์ครับ เพนโลด <laughs> เพนโลดไม่ต้องหันหลังไม่ต้องหันหลัง โอ้ย เฮ้ยเสานี้ก็เสียโอ้โหชีวิตไอ้ใครสีหันไปดูบ้างดี โอ้ยโอ้ยปืนไกลอีกปืนไกลอีก เสร็จครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซราฟครับ โอ้ยปืนไม่ถึงว่ะปืนไม่ถึงว่ะโอเค แต่ก่อนเรากลับมาก่อนเพื่อที่จะฮิวเลือดได้นิดหน่อย อ่าไปครับลุยกัน แล้วกันนะ สามสองหนึ่งเฮ้ยเมาเลอร์มาแล้วไปเพ่นลูก <laughs> ดุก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  โอ้ยเหินเหินเหิน เรียบร้อยดิ โว้เมาเลอร์อีกแล้ว ยานแม่ดิจ้า โอ้ย โอเคเราหนีแบบไม่ต้องคิดอ่ะ โดนโดนเอาเสาก่อนเอาเสาก่อน อ้าวอ้าวมานี่ไม่ถึงอีกแหมอีกนิดเดียว เฮ้ยมาเฮ้ยมันแหมมันเข้าระยะมันเข้าระยะ โอเคครับ สองหนึ่ง ทิ้งไข่ไว้ก่อน เฮ้ยรอดด้วย เซต โอ้ยเต็มไปหมดเลย เฮ้ยมาอีกแล้วเมาเลอร์มาอีกแล้ว กลับครับ คือเราอ่ะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะไอ้เมาเลอร์เนี่ย ผมว่ามันมันแย่ มันแรงไป ไปไปไป เสร็จครับ วาร์ปกลับ โอ้โหเพื่อเราโดนแล้วอ่ะ โอ้ยโยกโยกโยก ยานแม่ลงไปเลย เสร็จ ว้าว <laughs> เอาเสาก่อนเอาเสาก่อน โอ้ยเหิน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  มา โอเค เฮ้ยเสาบ้านว่ะ โอเคครับไปเอาเสาบ้านกัน อย่างเร็วเลยครับใช่ไหมคือผมแต่งมาเต็ม speed อะ <laughs> โมเต็มที่ แล้วยิ่งโดนยานแม่เข้าไปด้วยนะ กรีดการ์ดอะ เร็วดีเร็วดีแหม่เนี่ย เปลี่ยนเสาช้าเหลือเกิน เออย่องย่องย่องมันตัวมันไอตัวมันเล็กขามันสั้นไงมันก็เลยแบบดูซอยยิกยิกดูเร็วแต่จริงมันก็ไม่เร็วเท่าไหร่มั้ง <laughs> เราวิ่งเสาได้ก็วิ่งอ่ะเออ จะเอาจะเอาก็เอากับพี่จะเอากับพี่เหรอ speed มันต่างกันไอ้น้อง <laughs> ทิ้งไข่ไว้ก่อน อินทราครับ เฮ้ยปืนโค้งใครวะ คูรีครับ อะไรอะไร วาร์ปกลับก่อนมา อ่ะงงเลยประชิดแล้วนะเสร็จครับผมโอเคเอาเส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 า เหลือคนเดียวแล้วเฮ้ยสองคน โอ้ยเหินดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเร็วไปก็อย่างเงี้ย ไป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  เอาอเล็กซอง ไม่ขึ้น <laughs> ให้เราก็นึกว่าจะขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นแล้ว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  อ้าว โอเค ไปลุยกัน ดักไว้ดักไว้เนี่ย เดี๋ยวมันก็เสร็จไม่ทันไรหนู เสร็จครับ วู้ หมด yes yes วาร์ปกลับครับผมเลือดเต็มอ่ะจบเกมเลือดเต็มเหมือนเดิมมันสุดยอดปะล่ะนี่แหละผม Ultimate Phantom ถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย